ครับสวัสดีพี่น้อง วันนี้อาจารย์เพิ่มสิมา พาเบิ่งนกครับผมพาเบิ่งนกที่พี่ชายผม ส่งมาให้ครับผม จัดของดีมาให้ผมอีกแล้วครับผม เตรียมกรงไว้ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม <laughs> ส่งมาหา ให้อาจารย์เพิ่มมีนกต่อเด้อพี่น้องเด้อนกต่อสายภูเขา อยู่ในกล่องนี่แหละพี่น้อง นกต่อสองตัว ครับผม ผมส่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบใจไอ้ชายหลายๆเด้อ ที่จัดนกดีๆมาให้อาจารย์เพิ่มครับผม นี่แหละครับผม มีนกต่อสองตัวแล้วก็นก ที่ไอ้เราช้ำไว้ที่ว่าคัดเสียงคัดคารมครับผม นกพวกนี้คือนกสายภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ นกป่าสูงครับผมต่อแต่บนเขาอย่างเดียวพี่สายผมคนนี้ นกป่าสายภูเขาครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับนกกันเด้อพี่น้องเด้อ นกมาเมื่อยๆครับผมเดี๋ยวให้เขาได้ เข้ากรงกินข้าวกินน้ำครับผม เดี๋ยวที่ ได้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่งครับผม ครับผม เบิ่งต่อเนื่องกันเลยพี่น้อง นี่แหละครับ นกต่อเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ ที่พี่ชายผมส่งมาให้ครับผม พี่ชายทางชลบุรีครับผม ส่งมาให้ครับผม งามครับพี่น้อง นกต่อนะครับ นกต่อสายภูเขาพี่น้อง ย้ำว่าสายภูเขาพี่น้องพี่ชายผมคนนี้บ่ต่อพื้นราบครับผมขึ้นแต่ยอดเขาอย่างเดียว ต่อแต่นกทั้งภูเขาอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่นกต่อตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยพี่น้อง ว่านกพิราบ การเดินทางมากับเมื่อยแล้วครับผม เวลาจับก็เลยมันก็เลยมีร่องรอยนิดนึงครับผม เวลาเขาจับนกเขาเนาะพี่น้องคนมักนกเขาคือกันก็น่าสิรู้อยู่ว่าเวลา จับเนื้อตัวเขามันก็มีขนหลุดขนหยังครับผม ธรรมดาครับผม ก็พอดีพี่น้องเอามาพักผ่อน ชิ้นหน้าชิ้นตาครับผม มาถึงก็หิวแห้งพี่น้องกินข้าวกินน้ำเลย อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ก็นกต่อเด้อพี่น้องเด้อ พี่ชายส่งมาให้งามพี่น้องงามตัวใหญ่ ถามว่า เสียงดีบ่ สุดยอดครับผม ทั้งเสียงทั้งการล้มนะ สุดยอดเลยล่ะ มีนก ที่ว่านกสายภูเขานกช้ำครับผม ที่พี่ชายผมช้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม คัดเสียงคัดคารมมาให้เรียบร้อยครับผม ส่งมาให้อีกจักโตเนาะ สี่โตพี่น้อง เดี๋ยวใส่กรงนี้ไว้ก่อนพี่น้อง นี่แหละครับผม ใส่รวมกันไว้ก่อน ให้เขาเซาเมื่อยก่อน แต่ผมยังสิแยกกรงให้ ก็คลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆ เด้อพี่ชายเด้อ ที่ส่งนกมาให้ผมเลี้ยงครับผม คือว่าผมอยากได้หยังเพิ่นก็ให้ครับผม ฝากถึงพี่น้องท่านใดหาริวตันคูอ่างเด้อ ริวตันคูอ่าง มีครับผม บอกว่ามีเลย ริวตันคูอ่างครับผม ริวตันคูอ่าง คูใส่กุก มีครับผม เป็นริวตันนะพี่น้องเด้อ เสียงใหญ่เบ้อเร่อเลยแหละ เดี๋ยวผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ก็โทรมาหาครับผม โทรมาเบอร์ผมนี่แหละ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับผม รับประกันว่าริวตัน ตันแน่นอนครับผม ตันแท้ๆ เดี๋ยว โอ้ หิวข้าวหิวน้ำครับพี่น้อง ย่างใส่ข้าวใส่น้ำเลยพุ่น หมอนี่บ่สนใจครับผู้ใด กินอย่างเดียว <laughs> มาเมื่อยครับผม นกสายภูเขาพี่น้อง สายป่าสูง นี่แหละครับผม นี่ตัวงามพี่น้อง อ้ายลาวส่งมาให้ผม นี่แหละชุดที่สองครับผม ชุดแรกก็ขันคูเรียบร้อยแล้วครับผม นกป่าภูเขา สายป่าสูงอย่างเดียวครับผม คัดคือพวกที่คัดมานี่คือ สุดยอดแล้วครับผม สุดยอดเสียง สุดยอดคารมแล้ว ที่อ้ายลาวคัดมาให้ อ้ายก็คือ ลาวบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง เดินสายต่อนกอย่างเดียว ต่อนกที่ว่าหาคัดนกมาเลี้ยงอย่างเดียว เสียงไม่ดีไม่เลี้ยงครับผม เสียงไม่ดีไม่มีคารมไม่เลี้ยง ปล่อย คัดเอาแต่ตัวที่เฮามักๆ ครับผม คัดเอาดีๆ ยังเอามาเลี้ยงเอาครับผม คลิปนี้ก็ฝาก ขอบใจหลายเด้อพี่ชายเด้อ ที่ส่งนกมาให้ผมครับผม นู่นแหละครับผม ตัวใหญ่ครับ ครับ ว่านกพิราบ ถืกใจหลาย <laughs> แต่ละตัวนี่เบิ่งเอาแน่พี่น้อง ตอนซ้อนบ่ คนมักนกเนาะ <laughs> เบิ่งเอาครับผม นี่คือนกที่พี่ชายผมส่งมาให้ครับ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ กดติดตามให้แน่พี่น้อง สวัสดีครับ